บรรยากาศเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ยนี่สวยสวยงามๆเลย แมสนี่ผู้ใดอยากใส่ก็ได้ครับไผบ่อยากใส่ก็บ่เป็นหยัง กฎหมายบ่ได้บังคับครับเพิ่นว่า กฎหมายบ่ได้บังคับ ผู้ใดย้านตายก็ใส่ครับ ผู้ใดบ่ย้านก็บ่ต้องใส่เพิ่นว่าเอ่อกฎหมายบ่ได้บังคับครับประเทศสวีเดนนี่ ผู้ใดย้านก็ใส่เอาไผบ่ย้านก็สบายสบายครับ อืม แต่ผมนี่ใส่ตลอดครับบ่ทันได้พอเข็มอยู่ บางคนเขาก็ได้สองเข็มแล้ว บางคนก็เข็มหนึ่งแล้วครับ อืม เข็มหนึ่งก็ไปค่อนประเทศแล้วล่ะ อืม ผมนี่บ่ทันได้พอเข็มอยู่ ก็เลยต้องใส่ครับ อืม นี่หน้าร้อนเขาสวยๆงามๆครับนี่รถกำลังแล่นมานะสวยๆงามๆโอเคครับ อืมก็สวยๆงามๆปึ๊บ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 อืมอืมสบายสบายครับตอนนี้โอเคบรรยากาศครับบรรยากาศจัดจัดนะปึ๊บนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ บรรยากาศเมืองสวีเดนครับแน่บรรยากาศหน้าร้อนเมืองสวีเดนอ่าสบายสบายเลยครับสบาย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 แล้วครับ วัคซีนได้กันทั่วประเทศแล้วนี่สบายสบายบ่ใส่แมสกันแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อนี่เด้องามสวยงามเลยสวยงามเลย